ผมก็มีนะไข่สองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมานี่ออกมาระเบิด ปานกู โหย เฮ้ยทุกคน เราเจอหมู่บ้านว่ะเฮ้ย สวัสดีครับโอ้ยเจอหมู่บ้านแล้วว่ะ ก็โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมา ไลฟ์เอ้ยไม่ใช่ดิจะมาเล่นเกม Minecraft ส่งท้ายปีกันเถอะนะครับผม วันนี้ก็มากัน ว่าเราจะไป หาบ้านหมู่บ้านกันเถอะครับผม หลังจากที่ part ที่ทำ part หนึ่งนั่นแหละ part นั่นแหละที่ผมได้ ไปหาที่อยู่ใหม่แบบว่าหาชาวบ้านอยู่แต่ว่า เราหาไม่สำเร็จจนเราต้องได้เดินกลับมาอีกเช่นเคยนะ รอบนี้ผมไม่ยอมแพ้ครับผม มา เริ่มกันเลย
Okay.
ตอนนี้เราก็จะไปกันเลยใช่ไหมเดี๋ยวดูซิ ค่ำพอดีกันนอนไปดีรออะไรล่ะ ขออนุญาตนอนนะครับฟู่ นอนหลับทั้งคืน ครับไปลุย มาข้างนอกแล้วกันนะผมไม่ได้ออกมานานแสนนานแล้ว นี่น้องไก่อุ้ยออกไข่แล้วมารับไข่ครับผม ออกไข่ออกไข่ต้องรับไข่ดิรับไข่รับไข่ นี่ได้ไข่สองฟองครับพี่ ผมก็มีนะไข่สองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมานี่ออกมาระเบิด ปานกู โหย โอ้ โอ้โอ้ย creeper บ้านโอ้โหไก่ โอ้ยโอ้ fucking shit man โอ้โห ต้องการมันยังโอ้โหบ้านชาวบ้าน รั้วเลยพังหมดโอ้ยไก่ตายไม่ตายนะโอ้โหบ้านผม โอ้โหโอ้โห โอ้ fucking shit man ตั้งไหนโอ้โห ต้องนั่งกดตีที่บ้านอีก นี่โอ้ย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  เรื่องทำไมก็โอ้ย creeper หาเรื่องจริงๆของเขาจริงๆนะโอ้ต้องการนี่ต้องการอะไรอ่ะโอ้ไม่ได้หาชาวบ้านเฉยๆต้องการอะไรวะ โอ้บอกมาอีกโอ้ไม่บอกมาไปโอ้โห ไก่มาก่อนกุ๊ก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 ไก่ผมหายไปไหนแล้วมานี่ ไก่ผมโอ้โห ไก่ผมไปซ้าย กลับบ้านมาลูกกลับบ้านมากลับบ้านมา อีกตัวไปไหนล่ะ โอเคครับมานี่ กุ๊กกุ๊กกุ๊กเข้ามาเข้ามาเข้ามา โอเค ให้อาหารตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม ตัวที่สี่ฮึบโอเค ก็รักกันอีกแล้วแล้วก็ได้ลูกมาอีกตัวหนึ่งครับแล้ว ลูกคุณรักกับใครอีกแล้ว ขอโทษโอ้โห ก็มันไม่มีทำยังไงไม่ โยนโย no โอ้ยไก่กู โอ้ย โอเคมาโอเคสวยงามโอเคมาขึ้นมาตรงนี้นะ มาลงมากุ๊ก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 เข้ามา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  เข้ามาตีล่า ลูกคือไม่มาน้อยกว่านี้วะมาอีกลูกมาเข้าบ้านมา เข้ามาตีละลูกเข้ามาเข้ามาโอเค เข้ามาทางนี้ก่อน ไว้ ตีลูกนะสู ขอบคุณที่ให้อาหารนะจ๊ะโอเคให้ตัวหนึ่งจ้า อย่าออกอย่าออก โอ้ยลูกบอกฟังความโอ้ย เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนขอร้องละขอร้องละไปใส่ตัวหนึ่งดิบ้านนี้ โอ้ยลูกเอ้ย เข้าบ้านมาเร็วๆเข้าบ้านมาเข้าบ้านมาเร็วๆแค่นั้นแหละ ให้อาหารลูกให้อาหาร อย่าออกผมขออะไรอย่าออกอย่าออกลูกอย่าออกลูก โอ้ fucking shit man ผมนอนก่อน เอาไก่เข้าคอกก่อน ผมกลับมาแล้ว ไหนดูดิ ไหนดิไหนดิไหนดิ ลูกต้องการอะไรลูกบอกพ่อดิลูก ต้องการอะไรลูกบอกพ่อดิ เฮ้ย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  เนี่ยผมไปหาอาหารให้ลูกก่อน
A few moments later.
ลูกเข้าบ้านนะลูกนะลูกเข้าบ้านนะโอเคลูกเข้าบ้านนะลูกเข้าบ้านนะลูกเข้าบ้านนะโอเคดีมากลูกชาย เอาอาหารไปกินลูกโอเคเอาอาหารไปกิน เอาอาหารไปกินอีก โอเคลูก ดีมากลูก ดีมาก ดีมาก ถือว่าพ่อขอลูกนะ อย่าออกลูก อย่าออก พ่อขอร้องว่าอย่าออกนะลูก โอเค จบข่าวเนอะลูก โอเค แค่นั้นแหละ ไปทุกคน ตอนนี้เราจะเดินด้านหาหมู่บ้านกันเถอะครับ เพราะว่าเราก็อยากจะรู้ว่าเรา มีอะไรบ้าง ก็ผมจำไม่ผิดผมเดินหาทั่วเลยนะ ใช่ไหมผมเดินหาทั่วเลย ผมก็จะรู้ว่ามันอยู่ไหนไง แต่แบบ มันหายากไงทุกคน ไม่ใช่อะไรนะ มันหายากเว้ยทุกคน มันต้องแบบ เดินหาไอ้ควักอะมันต้องหา เนี่ย หมู่บ้านอยู่แถวทะเลทรายปะหรือว่าจะอยู่ ก็ต้องอยู่แบบ ผมได้ไบโอมแบบไบโอมปกติ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เราเจอหมู่บ้านว่ะ เฮ้ย สวัสดีครับ โอ้ย เจอหมู่บ้านแล้วว่ะ หมู่บ้านใกล้บ้านฉัน แต่หมู่บ้านเหมือนจะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ฮะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว เจอหมู่บ้านแปลกว่ะ บล็อกไม้ไปไหนอ่ะ โอ้ นอนแบบใดอ่ะ ผมถามหน่อย ที่อยู่รอดได้ไงวะ นี่ที่หนึ่งอ่ะ นี่มีกล่องโอเค ไม่เป็นไร ไม่เอาก็ได้ นี่มีกล่องไหม เฮ้ย มีกล่อง มีกล่อง โอ้ย มรกต โอ้ย โอ้ย แถมกล่องฟรีอีกหนึ่งอัน โอ้ย Merry Christmas เอาไม่ใช่ คนละ เฮ้ย ไก่ โกโก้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 กลับบ้านเราเถอะลูก โก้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 กลับบ้านเราเถอะลูก ฉันจึงวนกลับมาที่เดิมครับตอนนี้ยังไงเราก็ไปแค่ไปอาศัยชาวบ้านเฉยๆนะ มาลูกมากินข้าวเถอะ พ่อมาหาแล้ว มานี่มานี่มานี่ ปุ้มปุ้มปั๊มปุ้มปุ้มปิ๊มปุ้มปุ้มปุ้มปิ๊มปุ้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 มเรียบร้อยเลยลูกเพิ่มเรียบร้อยครับผม ลูกถอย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  มันเยอะไปแล้วผมว่าต้องขยายข้อว่ะเดี๋ยว part หน้าขยายข้อเดี๋ยว part นี้ขออนุญาตจบคลิปแล้ว ผมว่าตัวนี้ออกว่ะ ผมว่าตัวนี้ออกว่ะ เนี่ยเฝ้าหน้าประตูดีลูกออกไม่ได้ทีเนี้ย ก็ไม่ได้ทีนี้ออกไม่ได้ลูกถอยลูกถอยโอเคดีมากลูก ดีมากลูกโอเค เดี๋ยวเผาเนื้อเสร็จจบคลิปกันดีกว่าทุกคนมา ดีใจที่ได้เจอบ้านหมู่บ้านแล้วครับ มันจะได้ใช้เวลานานมากๆเลยในการหา ต้องหานานมากนะทุกคนโอ้ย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 โดนได้ไงวะ โอ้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  อ๋อใช่เราย่อไงเราเลยโดน แล้วไปเผาเล่นทำไมล่ะโอ้ย ใช่โมจิอ๋อ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็จบกันไปแล้วกับ Minecraft EP ล่าสุดนะครับผมเพราะว่า เราแค่หาหมู่บ้านเฉยๆแล้วจริงๆแล้วแต่ว่า บ้านเราปั่นป่วนมากเลยแบบปั่นป่วนสุดๆเลยแบบ ปั่นป่วนจริงๆอ่ะแล้วก็ได้เจอบ้านหมู่บ้านที่แบบว่าแบบ น่าประหลาดใจด้วยนะโอเคนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมพบกันใหม่ใน EP หน้าครับผม ส่งท้ายไปด้วยการคลิปสุดท้ายของปีนี้นะครับผมก็ยินดีสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมพบกันใหม่ในปีหน้าครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับพบกันใหม่ในปีหน้าครับผม